โอเคครับ ในที่สุดก็เดินมาถึงร้าน James Paul แล้วก็ ยังไงเดี๋ยววันนี้ก็ มาลองเปลี่ยนกางเกงกันแล้วก็เอารองเท้าครับมาลองสวมดูนะฮะก็เมื่อกี้เราดูหน้าร้านแล้วใช่ไหมเราเข้ามาในร้าน ซึ่งในร้านเนี่ยครับก็จะเป็นร้านตัดสูทของชื่อร้านชื่อ James Paul ซึ่งวิธีการเดินมาง่ายมากคือทางด้านนู้นอ่ะมันจะเป็น BTS พระโขนง ซึ่งเราเดินจาก BTS พระโขนงเนี่ยออกมาทางประตูสี่ครับ พอเดินมาเนี่ยขวามือมันจะเป็น Summer Hill ใช่ไหมเราก็เดินฝั่งเนี้ยสุขุมวิทอ่ะเดินตามมาทางถนนสุขุมวิทเลย แล้วพอเดินมาสักพักนึงมันจะเจอแยก สี่แยกที่แบบเป็นถนนพระรามสี่ตัดผ่าน เราจะไม่เข้าพระรามสี่จะเดินต่อไป แล้วก็เดินมาตามทางมันจะเดินมาจนถึงตรงหน้าร้าน James Paul พอดีร้านอยู่ขวามือนะครับ ถ้าเดินเลยจากร้านไปจะเป็นร้านที่แบบขายกัญชานะครับ ซึ่งเราจะไม่ไปถึงขั้นนั้นเราจะอยู่แค่ตรงนี้สำหรับคนที่ขับรถมานะครับจากสุขุมวิทเนี่ยก็คือซอยของโรงแรม Hopeland เนี่ยก็จะเป็นสุขุมวิท สี่สิบหกทับหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะจอดรถในโรงแรม Hopeland ได้เลยคือขับรถเข้ามาแล้วก็เลี้ยวเข้ามาตรงสิบเอ่อสุขุมวิท สี่สิบหกทับหนึ่ง จากนั้นเนี่ยแจ้งทางคนที่เขาเป็นคนเฝ้าบอกว่ามาตัดสูทร้าน James Paul เขาก็จะเปิดให้เราเข้ามาจอดรถได้ฟรีเลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องแลกบัตรอะไรด้วย พอเราซื้อรองเท้าเสร็จนะครับ ตัดสูทเสร็จปุ๊บเราก็แค่ออกไปแล้วก็ขับรถกลับนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ สบายมากๆเลย <laughs> ทีนี้เอ่อเราเนี่ยพอมาถึงร้านนะครับ เราจะเห็นแบบ ร้านจะมีสูทเต็มเลย ซึ่งก็จะเป็นสูทที่แบบเราสามารถสั่งตัดได้เนาะมีตัวอย่างมีเสื้อเชิ้ตมีกางเกง trouser ซึ่งแบบเราจะตัดเป็นแบบสไตล์แบบที่เป็นเอ่อมีแค่แบบ ที่คาดเอวไม่มีรูเข็มขัดก็ได้ครับผมสั่งตัดไว้ตัวหนึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาลอง fitting นะครับ แล้วก็ ทางด้านหน้าร้านเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจะมีรองเท้าของ Artigiano อ่าซึ่งทางเพจของเราเนี่ยก็บอกเลยว่าเราตั้งใจมาวางตรงนี้รอเลย ให้ทุกคนนะครับมาลองสวมดูตรงนี้ แล้วพอลองสวมดูเนี่ยก็จะรู้ว่าเออเรา sizing ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งรุ่นที่เราวางอยู่ที่ร้านนะครับ มันก็จะมีเป็น Oxford กับรุ่น Derby เนาะอันนี้จะเป็นตัวอย่างเราจะมีตั้งแต่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบห้าเนาะที่เป็นไซส์แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลกับสีดำ แล้วก็จะมีหนัง full grain ซึ่งเป็นหนังที่เราอะทำเป็นคอลเลกชันพิเศษเอาไว้สำหรับร้าน James Paul เท่านั้น ถ้าเกิดว่าเรามาที่เนี่ยเราก็จะได้เป็น full grain เนาะแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ kipskin คือจะเป็นช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ทางด้านร้านตรงฝั่งนี้เนี่ย ก็จะมี พวกแบบ เสื้อตัวอย่างนะครับ อ่ามีให้ดูว่าจะเป็นสูทประมาณไหนแล้วก็ครับ ก็เดี๋ยวพอดีผมมาสั่งตัดกางเกงเอาไว้ตัวหนึ่งเป็นสีกรมท่า แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะมาลองกับตัวรองเท้าหนังเนาะก็เดี๋ยวเราไปเดินดูรองเท้าหนังกันก่อนว่าที่นี่มีแบบไหนบ้างนะครับ ก็จากที่เห็นเนี่ยเราก็จะรู้ว่าโอเคในในที่ Artigiano เนี่ยเอามาฝากไว้ที่นี่ก็จะมีอยู่สองโมเดล ก็คือจะเป็นรุ่น Oxford นะครับ ก็จะเป็น Oxford ที่เป็นหนัง full grain สีดำนะครับ แล้วก็ เป็นถ้าเกิดว่าเป็น Derby ก็มีนะที่นี่จะมี Oxford กับ Derby Derby ที่เนี่ยจะมีเป็นสีน้ำตาลด้วย ก็อย่างที่เราเคยโฆษณาไปนะครับ อย่างทาง Artigiano เขาเคยโฆษณาไปก็จะมี Derby เป็นสีดำกับสีแทนใช่ไหมครับ แต่ว่าคอลเลกชันพิเศษที่มาที่ James Paul เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลเพิ่มขึ้นมาด้วยอีกสีหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสีที่เพิ่งออกมาใหม่เนาะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบสีสวยเลยแหละ ใส่กับสีกรมท่าน่าจะสวยเนาะตัว Derby เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลหนัง full grain สีดำก็เป็น full grain เหมือนกันคือคอลเลกชันที่ทำให้ที่นี่จะเป็น full grain ทั้งหมดนะครับแต่ว่าเป็น unlined ดังนั้นเนี่ยจะใส่แล้วนุ่มสบายเหมือนเดิมนะครับในตรงนี้จะไม่มี lining เลย ตรงส่วนข้างในเนี่ยโครงสร้างอะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็งาน detail เนี่ยเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคอลเลกชันออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นคอลเลกชันที่เป็นหนัง kid skin แต่ว่าที่เนี่ยจะเป็น Exclusive คือจะทำเป็นหนัง full grain แล้วก็มีสีน้ำตาลให้สำหรับรุ่น Derby ด้วย ส่วนออกฟอร์ดก็จะมีเป็นสีดำแล้วก็สีน้ำตาลแบบนี้นะครับ นี่ ก็เป็นหนัง full grain นะ ก็ใส่แล้วแบบแข็งแรงกว่าหนัง kid skin นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะลอง Derby สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ออกฟอร์ดสีน้ำตาลนะแต่ว่า Derby ผมจะลองเป็นเบอร์ สี่สิบเอ็ด ส่วนออกฟอร์ดเนี่ยจะเป็น สี่สิบสอง นะครับ เพราะว่า fitting ของออกฟอร์ดมันจะแบบใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ประมาณเบอร์หนึ่งก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนกางเกงกันก่อนนะครับ อ่า นี่กางเกง ตอนนี้สีกรมท่าอย่างนี้นะครับ ไปไม่ต้องมาดูในห้องนะ อ๋อ อันนี้ครับก็เป็นกางเกงที่แบบเรามา first fitting กันนะครับ ก็วันนี้เราปรับแล้วก็มีปัญหานิดหน่อยคือน่องน่องใหญ่ แล้วก็ติดน่องตอนนี้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นนักบอลนะครับแต่ว่าน่องใหญ่ แล้วก็อยากจะให้มันลงมาอีกนิดนึงคือความยาวตรงปลายเท้าเนี่ยมันขึ้นมาเพราะว่าพอน่องใหญ่ครับ มันก็เลยดึงปลายเท้าขึ้นไปด้วย ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวทาง
ครับ
ทางร้านเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแก้ไขให้เราซึ่งสบายมากนะครับ
แล้วก็ออกให้นี่
อ่า
ไม่ต้องใส่ไอ้แขนการก็ได้
อ่าจริง
เออ no belt
อ่า แต่ว่าผมว่าประมาณนี้โอเค
ไม่ใครได้
ประมาณนี้โอเค แต่ว่าอาจจะเอ่อเหมือนกับทำให้มันดูแบบว่าเรียบร้อยกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองสวมกับรองเท้าที่เป็น Artigiano นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยก็จะเป็นตัว Derby นะครับ สีน้ำตาลนะครับ อันนี้จะเป็น fitting เบอร์ สี่สิบเอ็ด เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะมาหยิบตัวเบอร์ สี่สิบสอง มาลองด้วยนะครับ อ่าแต่ว่าลองเบอร์ สี่สิบเอ็ด กันก่อน โอเค อ่า โอเค ก็ลองสวมเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมใส่ Artigiano Derby นะครับ เบอร์ สี่สิบเอ็ด ซึ่ง fitting ก็จะเป็น fitting ประมาณนี้คือเท้าผมจะประมาณสัก ยี่สิบหก เซนหน้าเท้าตอนนี้ปกตินะครับ เพราะว่าไม่ได้อ้วนเท่าไหร่ตอนนี้หรือเปล่า แต่ว่าพอใส่ดูก็จะพบว่าโอเค fitting สี่สิบเอ็ด เราจะได้ประมาณนี้ คู่กับกางเกงสีน้ำเงินสีกรมท่าประมาณนี้นะครับ ก็ลองดู ก็เท้าจะดูแบบเรียวๆยาวๆหน่อยนะครับ อย่างนี้ คือถ้าเกิดว่าแบบหุ่นเราแบบเป็นหุ่นที่แบบตัวอ้วนนิดนึงแบบผมเนี้ยก็ใส่ประมาณนี้ก็คือจะทำให้ดูแบบเหมือนขามันดูมีสัดส่วนที่เรียวยาวมากขึ้นนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ อ่า ก็พอให้กางเกงมันแตะที่ปลายตาตุ่มอย่างนี้ มันก็จะมีความแบบขายาวดูแบบดู sleek นะ แต่ว่าทางด้านหน้าเนี่ย ก็จะดูเรียบร้อยมาก เพราะว่ามันไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนะครับ มันก็จะมีตรงๆแบบนี้เลยเนาะ นี่ โอเค อ่ะ อ่า โอเค เมื่อกี้เราลอง Derby ไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเป็นออกฟอร์ดนะครับ สีน้ำตาลเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ใส่กับกางเกงสีกรมท่าแล้วนะครับ ก็เราจะได้ fitting เป็นเบอร์ สี่สิบสอง นะครับ สำหรับรองเท้าที่เป็นออกฟอร์ดเนาะ ก็จะใหญ่กว่า Derby เบอร์หนึ่งนะครับ แต่ว่านี่ให้ดูตอนใส่คู่กับกางเกงสีกรมท่านะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อกี้ฮะเราประสบปัญหาน่องติดตรงนี้นะครับ คือผมเป็นคนน่องใหญ่แล้วน่องนี้มันเลยติด แต่ว่าพอใส่รองเท้าที่เป็นแบบ Artigiano รุ่นนี้ครับ ก็จะเห็นว่า ขาดูเรียวยาวขึ้นมาดูกลายเป็นคนแบบขาผอมเลย ทั้งๆที่เราเป็นขานักบอลนะครับ ทีเนี้ย เอ่อ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแต่งตัวให้มันรู้สึกว่าเราดูแบบมีสัดส่วนที่แบบว่าดูสูงขึ้น ดูขายาว ดูมีสัดส่วนที่แบบว่าเป็นสามเหลี่ยมคว่ำเนี่ย ผมก็แนะนำว่าเป็นออกฟอร์ดที่เป็นสไตล์แบบนี้จะค่อนข้างช่วยให้หุ่นเรามันดูแบบว่าดูเรียวได้มากนะครับ ก็นอกจากจะช่วยเรื่อง เอ่อ ทำให้ดูหุ่นแบบดูแบบเล็กลงบ้างแล้วเนี่ย ก็ทำให้เรารู้สึกว่าดูแบบตัวสูงขึ้นได้ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยตรงส่วนที่มันเป็น sleek curve แบบ curve ตรงรองเท้ามันก็จะแบบเรียวยาวดูตรง ถ้าดูจากตรงช่วงเอวลงไปเนาะ คือปกติผมจะเป็นคนตูดใหญ่น่องใหญ่ก็จะเห็นว่ามันดูเรียวยาวแบบนี้จริงๆ ก็หวังว่าถ้าลองแล้วน่าจะถูกใจนะ ซึ่งแบบผมเองก็รู้สึกว่าเออสไตล์แบบนี้แหละ มันทำให้เราดูผอม เพราะเราขี้เกียจออกกำลังกายแล้วก็ไม่อยากอดอาหารด้วยนะครับผม แดน เป็นไงล่ะ คนผอมนะ ซื้อรองเท้าเอาไม่ลดน้ำหนัก ทีนี้เราก็ pairing กับสูทนะครับ ก็ตอนนี้เราได้ look แบบเฮ้ยดูเป็นผู้บริหารมากขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้พอ ช่วงล่างเราได้เป็นแบบรองเท้าไซส์ออกฟอร์ดแล้วก็กางเกงสีกรมแล้วเรา pair กับตัวแจ็คเก็ตที่เป็นแบบ อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นของผมนะ แต่ว่าแบบเอามาลองใส่เล่นดูก็แบบเฮ้ยโอ้มันเข้ากันเนาะ ทีนี้แบบเราก็ได้ชุดเต็มแล้ว เฮ้ยนี่มันใกล้แปดโมงแล้ว คุณวัฒยาคุณดูตารางประชุมของผมแล้วหรือยัง
ดูแล้วค่ะ
ตอนนี้ผมมีเวลากี่นาที
อีกสิบนาทีค่ะ
แล้วเอกสารที่ผมฝากดูเมื่อวานตอนนี้คุณทำเรียบร้อยแล้วหรือยัง
เรียบร้อยค่ะบอส
โอเคดีมาก ห้องประชุมหมายเลขอะไร
สามค่ะ
โอเค bye bye เจอกัน อ่ะ อย่าลืมเตรียมอาหารเที่ยงให้ผมนะ ผมอยากกิน เอ่อ ผมอยากได้แซลมอน แต่ว่า grill แค่ตรงขอบๆตรงกลางนิ่มๆ โอเคไหมครับ
ได้ค่ะบอส
โอเคขอบคุณมากครับ bye เจอกันครับผม